ตุ๊กเคยตามง้อบ๊วยทุกปีวันนี้พอแล้วต่างคนต่างเดิน ตุ๊กไปเริ่มใหม่ดีกว่ารอ single mom คนเก่งที่ผ่านเรื่องราวมากมายจากการแยกทางกับหนุ่มอารมณ์ดีอย่างบ๊วยแฟนๆต่างเห็นใจที่เธอต้องทำงานและดูแลลูกสองคนพร้อมกันและยังมีบ้านที่ต้องส่งอีกแม้ว่าผู้คนจะคิดว่าตุ๊กนั้นเป็นคนอยากออกมาจากสามีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเกิดจากการไปเช็คมือถือของฝ่ายชายทำให้ทั้งคู่มีเรื่องต้องคุยกันและทำให้ฝ่ายชายขอแยกทางจากเธอแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็พยายามขอกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งอยากให้เป็นครอบครัวเหมือนเดิมในทุกๆปีในวันครบรอบวันแต่งงานก็จะโทรไปหาและพูดคุยให้กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งนึกถึงลูกทั้งสองที่อยู่กันมากว่าสิบปีแล้วต้องทำทุกอย่างที่สามารถดูแลน้องๆทั้งสองคนทั้งส่งบ้านเกือบแปดหลักในเวลาเดียวกันโดยตอนนี้แม้ว่าเรื่องจะผ่านมานานแล้วแต่ทั้งสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่เป็นอย่างดีในบางโอกาสที่กลับมาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาในวันเกิดของน้องแพรวก็ยังคงเหลือมิตรภาพที่ดีต่อกันใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียวกว่าฝ่ายหญิงจะเริ่มต้นใหม่ได้ในตอนนี้ทางด้านคุณตุ๊กเองก็มีหน้าที่งานในพิธีกรบ้างละครบ้างแต่ก็มีแฟนๆเห็นรูปคู่กับหนุ่มหล่อและลุ้นว่าจะเป็นคนที่มาเติมเต็มคุณแม่หรือเปล่าแต่งานนี้ทางด้านตุ๊กเองก็ตอบว่าไม่มีใครขอโฟกัสแค่ลูกทั้งสองคนและงานก่อนขณะที่แฟนคลับต่างก็เชียร์ให้หัวใจของสาวตุ๊กนั้นกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง